สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 9 มกราคมปี 2022 นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราพูดไปว่าโควิดในสหรัฐอเมริกา 2 วันติดไป 1 ล้านเคสนะคะ ก็ตกวันละ 500,000 เคส แต่อาทิตย์นี้มาใหม่แล้วก็เปลี่ยนคำพูดใหม่แล้วค่ะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องรอถึง 2 วันค่ะ วันเดียวเท่านั้นนะคะ คือวันที่ 3 มกราคม ทุบสถิติใหม่ทุกสถิติก็คือวันเดียว มีเคสผู้ติดเชื้อโควิดใหม่ในสหรัฐอเมริกา 1,018,935 คนค่ะ วันที่ 4 มกราคมเคสใหม่อยู่ที่ 885,906 คน วันที่ 5 มกราคมอยู่ที่ 704,064 คน วันที่ 6 มกราคม 727,863 คน แล้ววันที่ 7 มกราคมขึ้นสูงถึง 947,000 คนค่ะ ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวรักษาสุขภาพ มันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ เตรียมให้พร้อมกันละกัน ก่อนที่จะไปพูดเรื่องในวันนี้ก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งอัปเดตชีวิตตัวเธอเองจากลาสเวกัสค่ะ เธอเขียนมาบอกว่าได้สมัครเรียน CSN แล้วนะคะ พร้อมกับส่งใบสมัครงานทางออนไลน์ไปด้วย หลังจากที่ลาออกจากงานร้านอาหารไทยค่ะ ปรากฏว่าได้งาน Warehouse ของบริษัท Levi's นะคะ Levi's Jeans นะคะ ได้เงินเดือนดีได้สวัสดิการดีได้ Holiday Pay แล้วก็ได้วันหยุดเทศกาลด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่ทำงานไม่มีคนไทยเลยทำให้เธอได้สามารถที่จะฝึกพูดภาษาอังกฤษได้ตลอดเวลานะคะ เธอก็อยากจะ อัปเดตชีวิตตัวเธอเองแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนหลาย ๆ คนที่พยายามที่จะฝึกพัฒนาตัวเองให้ได้มีงานทำที่ดีขึ้นนะคะ โดยก่อนหน้านี้เธอบอกว่าเธอทำงานเป็นแม่ครัวอยู่ที่ร้านอาหารไทยนะคะ แล้วตอนหลังเธอก็ขอลดงานครัวลงเพื่อที่จะไปเรียนภาษาอังกฤษ หลังจากที่เรียนภาษาอังกฤษได้แล้วทำเรซูเม่เธอก็ลองส่งเรซูเม่ไปสมัครงานแล้วเธอก็ได้งานอย่างที่เธอต้องการนะคะ ก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้ใครหลาย ๆ คนเผื่อต้องการที่จะเปลี่ยนวิชาชีพ วันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องของการเรียนดูบ้าง เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามีน้องๆ หลายคนชอบมาถามว่าพี่ผมไม่รู้ว่าผมจะเป็นอะไร ผมไม่รู้จริงๆว่าผมอยากจะทำอะไร มันมาจากจริง ๆ แล้วเราวิเคราะห์ว่ามันน่าจะมาจากระบบการศึกษาไทยที่มักจะนิยมให้พวกเราทั้งหลายนะคะเฮลโลไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งพอเข้าไปเรียนแล้วก็ไปอาจจะไปเรียนในคณะที่ตัวเองก็ไม่ได้ชอบไม่ได้ถนัดไม่ได้สนใจ แต่ก็ต้องเรียนให้มันจบๆเพื่อใบปริญญาแล้วก็ออกมาแล้วก็หางานทำไม่ได้เพราะจริงๆแล้วตัวเองก็ไม่ได้เรียนมาในสายที่ตัวเองจะเรียนนะคะ วันนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคเอางี้ เมื่อบางคนมาอเมริกาแล้วเนี่ยหลายคนก็บอกว่าหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะทำอะไรอ่ะพี่ส่วนใหญ่ก็จะไปลงกันที่ร้านอาหารไทยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำน้องๆว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีโรงเรียนสายวิชาชีพมากมายที่นี่นะคะที่คุณสามารถที่จะขยับขยายความรู้และฝึกวิชาชีพตัวเองได้มากมายแต่หลายคนอาจจะไม่ทราบ โรงเรียนที่เขาเรียกว่าเป็นวิทยาลัยฝึกวิชาชีพของที่เนี่ยเขาเรียกว่า vocational school ค่ะ ซึ่งมันต่างกับวิทยาลัยในชุมชนนะคะ ที่เรียกว่า community college community แปลว่าวิทยาลัยในชุมชนนะคะ community แปลว่าชุมชน community college ก็คือวิทยาลัยในชุมชน มันต่างกันยังไง มันก็จะมีความต่างก็คือ วิทยาลัยฝึกวิชาชีพเฉพาะทางเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น โรงเรียนเสริมสวยและตัดเสื้อเกศสยามอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นยุคเราอะนะคะ หรือว่าเขาก็จะสอนเรื่องของเสริมสวยและตัดเสื้อไปเลยใช่ไหมคะ Culinary School ก็จะเป็นเกี่ยวกับโรงเรียนสอนทำอาหาร ก็จะคล้ายๆวิทยาลัยสวนดุสิตบ้านเราใช่ไหมคะ ที่จะมีการสอนอาหารคาว อาหารหวาน การทำเบเกอรี่ การทำเครื่องดื่ม และการทำเค้ก คือโฟกัสไปเลยกับตรงนั้นนะคะ แล้วก็จะมี cosmetic หรือ cosmetology ก็คือเรียนเกี่ยวกับการแต่งหน้าทุกชนิดไปเลย และตั้งแต่basic ของการเรื่องของผิวหน้าผิวพรรณเรื่องของรูปร่างหน้านะคะ แต่งหน้าเจ้าสาวรวมไปถึงแต่งหน้าพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ ก็จะมีสอนโดยละเอียด Auto Mechanic ก็คือเรื่องของการซ่อมรถไปเลยนะคะ Welding ก็คือการทำเป็นช่างเชื่อม Massage Therapy ก็คือเป็นหมอนวดนะคะ ก็จะมีการที่นี่จะมีเรียนทุกอย่างนะ ตั้งแต่นวด deep tissue massage นะคะ เรียนนวดกดจุดอะไรต่างๆ นวดน้ำมัน เดี๋ยวนี้มีนวดน้ำมันกัญชาด้วยนะคะ แล้วก็ Carpentry ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของ ช่างไม้ทำเฟอร์นิเจอร์ แล้วมันก็จะมีบางโรงเรียนที่เป็น Art and Design นะคะ บางโรงเรียนก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการทำ painting การทำ paint กระเบื้อง paint แก้วนะคะเซรามิกต่างๆ งานปั้น รวมไปถึงงานไม้ดัดด้วยนะคะ บางที่เขาสอนพวกไม้ดัดในการตกแต่งบ้านเล็กๆนะคะ โรงเรียนที่เกี่ยวกับ real estate นะคะ ก็คือเรื่องของการจบแล้วไปเป็นเอเจนซี่ขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์ รวมถึง pet grooming ค่ะ ก็คือโรงเรียนสอนตัด ขนหมาล้างทำความสะอาดหมาอะไรพวกนี้นี่ก็เป็น example ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะคะว่าจริงๆ แล้วมันมีโรงเรียนพวกนี้มากมายที่จริงๆ แล้วคุณน่าจะลองไปดูไป search ดู แล้วก็ไปค้นหาตัวเองดูว่าจริงๆ แล้วคุณต้องการอะไร แล้วก็โฟกัสไปตรงนั้นเลยนะคะ ส่วนวิทยาลัยในชุมชนเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะ offer เป็นคลาสแบบ general ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นระดับอนุปริญญาตรีก็คือเรียนปี 1 กับปี 2 นะคะ ความแตกต่างระหว่าง community college กับ vocational school ก็คือ community college เนี่ยจะเรียนเป็นแบบการเก็บหน่วยกิตนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเรียน full time ส่วนใหญ่ก็จะเรียนด้านทฤษฎีไป แล้วก็พอคุณจบปี 1 ปี 2 คุณก็ transfer ไปต่อปี 3 ปี 4 ที่มหาวิทยาลัยใหญ่อะไรประมาณนี้ ซึ่งคุณก็อาจจะไปเรียนต่อทางด้าน คือมันจะมีความกว้างมากกว่าในแง่ของคุณอาจจะไปเรียนต่อทางด้านนิเทศศาสตร์ เพื่อไปจบปริญญาตรีนิเทศศาสตร์ ไปต่อด้านธุรกิจ ไปต่อวิศวะ ไปต่อการสื่อสาร ไปต่อภาษาศาสตร์ ถ้าคุณมุ่งที่จะไปทางด้าน จบเพื่อที่จะได้ปริญญาตรีนะโปรแกรมมันต่างกัน แต่ community college มันไม่ใช่เป็นแบบนั้น เพราะว่าแต่ว่าขอโทษค่ะ vocational school มันไม่ใช่เป็นแบบนั้น vocational school ก็คือคุณสามารถเลือกอาชีพได้เลยตั้งแต่คุณเข้าไปนะคะ โดยที่ community college หรือวิทยาลัยในชุมชนเนี่ย บางทีคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆ แล้วคุณอยากจะเรียนอะไร ถูกปะ อันที่สองก็คือเรื่องของ learning requirement ก็คือเรื่องของการที่คุณจะต้องเข้าโรงเรียน อย่างวิทยาลัยในชุมชนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณจะไปเรียนอนุปริญญาตรี คุณก็ต้องเขาก็จะบังคับว่าคุณต้องเรียนให้จบ 2 ปีนะ เก็บให้ได้ 62 หน่วยกิตนะคะ คุณถึงจะสามารถที่จะ transfer ไปเรียนมหาวิทยาลัยใหญ่ แล้วก็ไปเลือกคณะที่คุณต้องการในช่วงปี 3 ปี 4 อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนฝึกวิชาชีพเนี่ย บางทีเขาก็จะเรียนทฤษฎีน้อย จะมีทฤษฎีเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสายการปฏิบัติ คือให้เรียนทฤษฎีนิดหน่อย แต่จะมีการลงมือมากกว่านะคะ นี่คือความแตกต่าง เน้นเรื่องของการปฏิบัติการ ต่อมาเรื่องของการโฟกัสค่ะ ถ้าเป็นวิทยาลัยในชุมชนก็นักเรียนก็อาจจะยังไม่ทราบว่าตัวเองอยากจะเรียนอะไร อยากจะเป็นอะไรในอนาคตนะคะ เรียนเก็บหน่วยกิตเรื่อยๆไปก่อน เดี๋ยวไปตัดสินใจข้างหน้าว่าตัวเองอยากจะเรียนอะไรนะคะ ในขณะที่ vocational school เนี่ยเขาให้เลือกเลยว่าคุณอยากจะเรียนอะไรแล้วคุณก็ไปตรงนั้นเลยนะคะ รวมไปถึงข้อสุดท้ายก็คือระยะเวลาที่เรียน อย่างที่บอกก็คือ community college หรือวิทยาลัยในชุมชนเขาก็จะบอกมาว่าคุณจะต้องเรียน full time เวลานี้เวลานี้ต้องเก็บให้ได้หน่วยกิตเท่านี้เท่านี้ในขณะที่ วิชาชีพเนี่ยบางทีเรียน 6 เดือนก็ได้ละ เรียนปีหนึ่งก็ได้ละ และสุดท้ายคุณก็ต้องไปสอบ license เช่นถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นหมอนวด คุณก็ต้องมี license ของการเป็นหมอนวด คุณจะทำ real estate คุณต้องสอบ license ของ real estate ให้ผ่าน แล้วคุณก็ไปประกอบวิชาชีพของคุณได้เลยนึกออกปะระยะเวลาเรียนมันจะสั้นกว่า แต่มันจะโฟกัสมากกว่า ซึ่งตรงนี้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย บางครั้งเราไม่ต้องไปเสียเวลาเรียนกับอะไรพวกนั้นให้มันมาก แล้วก็เสียเงินด้วย เราโฟกัสในสิ่งที่เราอยากจะเป็นเลย มันไม่ดีกว่าหรอนะคะ แต่ตอนนี้วิทยาลัยในชุมชนนะคะ หรือว่า community college เนี่ยเขาก็ offer นะงานสายวิชาชีพมากขึ้นนะคะ แต่ว่าให้น้องไปลองเปรียบเทียบกันดูว่าตรงไหนมันแพงกว่ากัน แล้วมันถูกกว่ากัน แล้วตรงไหนมันดังมากกว่ากัน มันใช้เวลาเรียนน้อยกว่ากัน มากน้อยเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ดูซิว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะคะ แล้วเราก็ไปที่ตรงนั้นมันจะได้ไม่เสียเวลาชีวิต ที่เราพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่า ช่วงหลังๆ มันก็เริ่มที่จะมีคนไปทางด้านสาย healthcare กันเยอะ ซึ่งมันก็ดีนะคะ เป็นการดูแลคนแก่บ้าง เป็นผู้ช่วยพยาบาลบ้าง หรือว่าไปเรียนด้านพยาบาลบ้างนะคะ ซึ่งเราก็เห็นว่าดี แต่ส่วนใหญ่จะเป็นน้องผู้หญิงไปนะคะ แต่ว่า เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเรามีโอกาสไปที่ฟลอริดานะคะ ก็ไปบ้านเพื่อนที่เคปคอรัลก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีสตางค์เขาก็คุยคุยกันบอกว่า ที่เนี่ยหาคนทำงาน construction ยากมาก เพราะว่ามัน busy มากเลยที่ฟลอริดานะ งาน construction ก็คืองานก่อสร้างบ้าน เพราะว่ามันจะมีการก่อสร้างโรงแรมใหม่ รีสอร์ทใหม่ บ้านใหม่นะคะกันเยอะ แล้วก็บางทีมันมีเฮอริเคน มันก็ต้องมีการซ่อมบ้าน ซ่อมแซมบ้านเนี่ย คนหาคนทำงานด้านนี้ยากมาก บางทีต้องรอกันเป็นเดือนๆนะกว่าจะได้ มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย บางทีคนไทยเราบางทีก็น่าจะโฟกัสทางด้านตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้เงินเยอะด้วย โดยที่มันจะมี หลากหลายวิชาชีพนะคะที่คนต้องการเสมอๆ เช่น การซ่อมเป็นช่างซ่อมแอร์ เป็นช่างซ่อม heat นะคะ พวกระบบแอร์ ระบบ heat ระบบตู้เย็นนะที่เราไปถามมาคือตรงนี้ต้องการเสมอ แล้วก็ต้องการตลอดเวลา เพราะคนต้องใช้แอร์ใช้ heat ตลอดเวลานะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของการซ่อมรถ เพราะว่าช่างซ่อมรถเนี่ยมันหายากที่สำคัญก็คือแน่นอนบางทีเราเป็นผู้หญิงเราขับรถเนี่ยเราซ่อมไม่เป็นอยู่แล้วยังไงเราก็ต้องมีช่างซ่อมรถใช่ไหมคะ ช่างซ่อมรถเนี่ยคนมันต้องใช้อยู่แล้วเพราะทุกคนใช้รถถูกไหมคะ ต่อมาก็คืองานดูแลคนแก่ที่ฟลอริดาเนี่ยจะเป็นที่ของคนแก่มักจะไปเกษียณที่นั่นไปเป็นบ้านพักตากอากาศที่นั่นงานดูแลคนแก่เนี่ยเขาบอกหายากพอสมควร อีกอันนึงคือเรื่องของ Home Inspector Home Inspector นี่ไม่จำเป็นต้องเป็นที่ฟลอริดาแต่เป็นเรื่องของการซื้อบ้านขายบ้านบางทีก่อนที่เราจะซื้อขายบ้านเนี่ยเราต้องมีคนมา inspect บ้านเราว่าบ้านเราเนี่ยสภาพบ้านเป็นยังไง heating ระบบ heat เป็นยังไง ระบบท่อเป็นยังไง พื้นเป็นยังไง เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรนะ เพดาน roofing เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะกำแพงเป็นยังไง แก๊สเป็นยังไงก็ต้องมีคนมาดู ซึ่งตรงนี้เวลาจะซื้อบ้านขายบ้านก็ต้องใช้คนพวกนี้มาดูเสมอนะคะ อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือเขาบอกเรื่องของคนซ่อมเรือกับซ่อมเจ็ตสกีต้องการเยอะนะคะ เพราะว่าที่ฟลอริดาเขาใช้เรือกันเยอะนะคะ บางบ้านที่เขามีสตางค์เขาก็ซื้อเรือเป็นส่วนตัวแล้วก็มาใช้นะคะ ก็ต้องการคนที่ซ่อมบำรุงเกี่ยวกับเรือเกี่ยวกับเจ็ตสกีเยอะนะคะ รวมไปถึง Pharmacy Technician ตอนนี้ก็ต้องการเยอะ ซึ่งน้องผู้หญิงก็สามารถที่จะทำได้นะคะ Dental Hygienist นะคะ เกี่ยวกับผู้ช่วยหมอฟัน ยังไงคนก็ต้องไปทำฟันกันอยู่แล้ว อีกวิชาชีพหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำก็คือ Mortician นะคะ หรือว่า Funeral Management ก็คือเรื่องของการเป็นทำงานเป็นสัปเหร่อหรือว่าเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ ในส่วนของ funeral home ก็คือเรื่องของอะไรอะที่มันเกี่ยวกับการเผา เรื่องของงานศพต่างๆนะคะ ที่นี่เขามีสอนด้วย เพราะว่าทุกคนทุกวันจะต้องมีคนเสียชีวิต ที่เราพูดนี่เราไม่ได้พูดเฉพาะในรัฐฟลอริดานะ แต่เราพูดทั่วๆไป เป็นงานต่างๆที่เรา give เราให้เป็น example กับท่านผู้ชมว่าเฮ้ยบางครั้งการที่เรามาเรียนเนี่ยแน่นอนทุกคนควรที่จะมาเรียนภาษา แต่หลังจากที่เรียนภาษาแทนที่คุณจะไปบ้าแบบว่า MBA ไปโน่นไปนั่นไปนี่ ไปลองที่จะเลือกหาวิชาชีพทำจะดีกว่านะคะ สอบให้มันได้ license แล้วคุณก็เริ่มที่จะทำงานของคุณได้เลย วันดีคืนดีคุณสามารถที่จะเปิดกิจการเป็นของตัวคุณเองได้ มันก็ดีกว่า งานบางงานมันมี job มันมีงานตลอดปีนะคะ เราอยากจะให้คุณลอง concern ลองคิดพิจารณาเรื่องนี้ดู เพราะว่าหลังๆเนี่ยจะมีน้องหลาย ๆ คนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะเลิกทำงานร้านอาหาร แต่หลายคนบอกว่าหนูก็ไม่รู้จะไปไหน หนูก็ไม่ได้ชอบวิชาชีพพยาบาลด้วย เพราะว่าตอนหลังก็เราได้ข่าวว่าคนก็เฮลโลที่จะไปเรียนสาย healthcare นะ เพราะว่ามันดูเป็นอะไรที่มีความต้องการเยอะ แต่หลายคนก็อาจจะไม่ได้ชอบเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาล ดังนั้นก็อยากจะให้คุณลองมองหาอาชีพอื่น ๆ ที่คุณคิดว่ามันสามารถที่จะทำได้ คุณคิดดูนะ ที่ฟลอริดานะ เราคุยกับเพื่อนบอกว่าอีกอันหนึ่งที่หาคนทำงานยากก็คือช่างตัดหญ้า เขาเรียกว่าคนตัดหญ้า เขาตัดกันทีครั้งหนึ่ง75 ดอลลาร์ แต่เขาก็บอกว่า โอ้โห ถ้าใครได้งานบ้านหนึ่งนะ จะได้งานเรียกว่าหลายอีกหลาย ๆ บ้าน เพราะว่าข้างๆบ้านเขาเห็น เฮ้ย เธอตัดหญ้าเหรอ ตัดบ้านฉันด้วย อีกบ้านหนึ่งก็บอกมาตัดบ้านฉันด้วย บ้านหนึ่งก็มาตัดบ้านฉันด้วยอะไรเงี้ย คืองานบางงานมันก็อาจจะดูไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องใช้ skill มาก แต่ก็ได้เงินเยอะก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่งอยากจะให้คุณมองอาชีพที่มันหลากหลายมากขึ้น เพื่อคุณจะได้สามารถที่จะเปิด opportunity หรือว่าเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาตอบคำถามต่างๆ ที่ท่านผู้ชมส่งมานะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ วันนี้พูดเรื่อง community college แล้วก็ vocational school แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ